สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมถึง 31 ตุลาคม 2567 นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มต้นที่ดวงภาพรวมกันก่อนนะคะ ดวงภาพรวมในเรื่องของการงานการเงินเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ พลังงานไพ่ใบที่1ค่ะขึ้นมา8ไม้นะคะ เป็นความก้าวหน้าเติบโตการขยับขยายในเรื่องของงาน จะมีคนมาให้โอกาสดีๆกับคุณนะคะ แต่เหมือนคุณจะยังลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างกับโอกาสที่กำลังเข้ามาอยู่นะคะ ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลังเลนะคะ2เหรียญ2ราชินีพระจันทร์เบิ้ลเลย ความลังเลนะคะ ความไม่แน่ใจ ความยัง เขาเรียกว่าหวาดระแวงอะกังวลอยู่นะคะในโอกาสนั้นที่เข้ามานะ น่าจะเป็นเรื่องงานสูงมากเลยเนี่ย Page of Wands เนี่ยการเริ่มต้นจริงๆด้วย Page of Swords 7 ดาบเดี๋ยวค่อยแปลรวมกันแล้วกันนะ King of Swords แล้วก็ Nine of Wands 9 ไม้นะคะอาจารย์มองอย่างนี้นะประเด็นแรกเนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานที่จริงคุณอยู่ที่เดิม คุณก็มองว่า มันก็ยังมั่นคงอยู่แต่แค่มันยังไม่ได้ เติบโตได้รวดเร็วเหมือนที่คุณต้องการนะคะแต่คุณก็แค่กังวลนะคะเรื่องงานนะแค่กังวลแต่มันมีคนมายื่นโอกาสดีๆให้คุณจริงๆแต่คุณลังเลคุณก็มองว่าคุณอยู่ตรงนี้มานานมันก็ยังไปของมันได้มันแค่รอโอกาสบางสิ่งบางอย่างว่าอย่างอาจจะได้รับ เขาเรียกว่าคำสัญญานะจากหัวหน้าเจ้านายจะปรับตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนอะไรก็ว่าไปเหมือนคุณรออยู่นะคุณก็เลยยังไม่กล้ารับโอกาสใหม่ๆนั้นก็ได้นะคะเหมือนกังวล เหมือนไม่แน่ใจกับสิ่งที่ตัวเอง จะได้รับ สิ่งใหม่นะคะว่ามันจะดีเท่าสิ่งเก่าแต่สิ่งเก่าเนี่ย ก็เหมือนยังชักช้ายัง ไม่ได้เป็นดังที่คุณต้องการคุณก็มีความรู้สึกน้อยใจบ้างความรู้สึกกังวลว่าตกลงเราจะได้ไม่ได้นะคะแต่อาจารย์มองไพ่ที่ดีของคุณมีก็คือ Page of Wands กับ King ดาบนี่แหละที่แล้วก็ center คุณเป็น8ไม้ จึงมองว่าการรอคอยเนี่ยยังสมหวังนะคะแต่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ไปอยู่ข้างบนอย่างนี้ก็น่าจะแปลผิดหวังได้ด้วยเหมือนกันเนาะก็ต้องรอนะคะในเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนปรับตำแหน่งการรอผลประกาศข้อสอบผลสอบรอยื่นเรื่องกู้แบงก์หรือทำอะไรก็ตามที่เอกสารเดินทางไปต่างประเทศอะไรก็ตามมันจะยังเป็นเรื่องของการรอคอย หรือแม้กระทั่งความรักใครที่ คบหากันอยู่ก็อาจจะต้องรอความชัดเจนว่าตกลงเนี่ยเขา เลิกกับสิ่งเก่าๆเขาได้ไหม หรือแม้กระทั่งตัวเราแหละเราก็อาจจะมีใครพันธะคาราคาซังเขาเราก็ยัง เหมือนลักซ้อนนะอาจารย์มองมันเหมือนเอ๊ะจะเอายังไง จะไปจากคนเก่าก็ยังห่วงใย แต่ห่วงใยแต่ทำไมชีวิตมันไม่ดีขึ้นก็อยากที่จะเลือกโอกาสใหม่ๆมันเหมือนกับ ความลังเลมากเลยทั้งความรักทั้งการงานมันเป็นอย่างนั้นเลยส่วนเรื่องของการเงินเนี่ย อาจารย์มองว่าเงินเนี่ยถ้าคุณเครียดในเรื่องของการเงินเงินจะดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นนะคะไม่ได้ฟูมากๆแต่อย่างน้อย มันก็มีโอกาสที่จะช่องทางการทำเงินน่ะมันมีโอกาสเข้ามาอยู่นะคะมันไม่ได้แปลว่าเราช็อตแต่มันคือเงินหมุนอยู่ก็ได้นะชาวพิจิกนะอาจารย์มองประมาณนั้นแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีช่องทางอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆที่จะทำให้เรายังมีรายได้เพิ่มขึ้นได้นะคะ ถ้าเรื่องของการเสริมดวงจากหน้าไพ่น่าจะเป็นไพ่ใบนี้เจ้าแม่กวนอิมพระแม่ทับทิมถ้าใครเชื่อศรัทธานะคะ ในเรื่องเหล่านี้เพราะว่ามันก็แล้วแต่แต่ละคนอย่างอาจารย์เชื่อกันแล้วกันนะคะในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะฉะนั้นท่านก็ไหว้ขอพรได้ นะคะพระแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมเป็นเทพองค์ผู้หญิงเทพองค์อื่นก็ได้ที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นเด็ก ท่านไหนก็ตามที่มีเรื่องราวนะคะตำแหน่งนี้ มันเป็นตำแหน่ง เด็กอะนะคะบุตรหลานบริวารคืออาจจะมีเรื่องของกรรมที่ ติดขัดกับชีวิตอยู่บวชก็ได้เพราะไพ่นี้เป็นไพ่นักบวช บวชแก้ดวงนะคะ หรือถวายพระไตรก็ได้ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้นะ ดวงชะตาท่านเนี่ย มันจะดีขึ้นมากกว่านี้ดีขึ้นได้เร็ว มากกว่านี้อาจารย์มองงั้นนะคะ อ่ะโอเคเราต่อด้วยเรื่องของความรักอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะดวงความรักคน มีคู่ชาวพิจิกนะคะ สี่ไม้เท้าขึ้นมาสวยนะคะ แต่ก็มีดีวิลเข้ามาขยายอยู่โอเคอ่ะราชินีเหรียญ อาจารย์มองประมาณนี้ความหมายคำว่าดีวิลนะมันคือความ ความรักที่ยึดติดที่ผูกพันที่ต่อให้จะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกก็เหมือนกับว่า มั่นใจแล้วว่าคนนี้ใช่คู่ของเรา เราไม่เปลี่ยนใจอ่ะเราจะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้ให้มากกว่าเดิมให้มากขึ้นทำให้มันดีขึ้นนั่นคือความคิดของคุณนะคะเพราะคุณคิดว่าเขาคือคนที่ใช่แล้ว นะคะ โอเคแล้วยังไงอีกพลังงานของคุณนะ เนี่ยค่ะคุณมีโอกาสมั่นหมายแต่งงานนะ นะคะมีโอกาสสมหวัง เป็นครอบครัวได้นะ แฮงแมนผูกพันนะคุณเป็นคนรักใครรักจริงนะผูกพันและมีโอกาสสมหวังเกิดขึ้นแม้ว่าณตอนนี้มันยังเป็นการรอคอยอยู่แต่เป็นการรอคอยที่มีโอกาสจะได้ มั่นหมายแต่งงานได้เป็นคู่กันจริงๆเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ขอดูพลังงาน คนนั้นของชาวพิจิกด้วยคนมีคู่นะ พลังงานราชินีไม้ พระสังฆราชคือถ้าตัวคนนั้นอาจารย์มองว่าเขาก็มี action ของความมั่นคงกับคุณอยู่นะคะถึงแม้ว่า จะมีความนิ่งแต่ก็แปลถึงความมั่นคงไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากคุณแต่ณตอนนี้คนนั้นอาจจะ ยังโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของความมั่นคงในหน้าที่การงานการ ที่เขา อยากแสวงหาอะไรที่มัน ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นในเรื่องของ สถานะทางสังคมนะคะแต่ถ้าความรักเขาก็ยังมั่นคงอยู่กับคุณไม่ได้มีไพ่ใบไหนที่บอกว่า จะไปจากคุณนะแค่เขายังมีความรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะ ยังนิ่งๆอยู่นะคะ ยังไปโฟกัสในเรื่องของการงานอะไรมากขึ้นแต่เร็วๆเนี้ย เขาก็จะกลับมาหาคุณนะคะไพ่อัศวินถ้วยถ้าณตอนนี้คุณห่างกันกับเขาอะนะคะ มันไม่แปลว่าเลิกหรอกมันแปลว่าเขายุ่งวุ่นวายกับสิ่งที่เขาจะต้องบริหารจัดการ ไพ่ Judgment มันคือการ return อยู่แล้วแล้วอัศวินถ้วยชุดนี้ก็โอ้โหดูดีมากอะผู้ชายคนนี้หอบกุหลาบสีแดงช่อโตๆเลยอะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขาคนนี้จะต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่ามีโอกาสสมหวังก็ต้องสมหวังล่ะค่ะนะคะไม่ว่าเขาจะ เป็นชาวพฤษภหรือเป็นชาวราศีกันหรือชาวธาตุน้ำก็ได้ กรกฎพิจิกมีนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ตามนะคนเนี้ย เขายังโอเคกับคุณอยู่ เนี่ยค่ะการเริ่มต้นใหม่ การกอบกู้หรือ กอบความรักไว้โอบอุ้มความรักไว้ยังมั่นคงอยู่กับคุณนะเนี่ยค่ะเจ็ดไม้ พร้อมสำหรับที่จะเปิดใจกับคุณและมั่นใจแล้วด้วยดูนั่งเนี่ยนั่งเหมือนการทำสมาธิ นะการระลึกการ ดูจิตของตัวเองก็ได้ นะคะความรับผิดชอบนะคะที่เขาได้ทำลงไปทุกอย่างในเรื่องของ บทบาทชีวิตของเขาในเรื่องของงานหรืออะไรก็ตามเขาทำแบบมีเป้าหมายทุกสิ่งนี้อาจจะเพราะว่าตัวคุณเป็นตัวไปกระตุ้นทำให้เขาจะต้องเหมือนมีความพยายามมากขึ้นเพื่อชัยชนะความสำเร็จที่มันรออยู่เพื่อคุณสองคนที่จะได้อยู่ด้วยกันและก็มีความสุขนั่นเองนี่คือสิ่งที่คนคนนี้เขาจะทำเพื่อคุณนะโอเคเรามาดูต่อที่ฝั่งชาวพิจิกบ้าง ไพ่ขึ้น Strength คุณก็มีความสุขนะกับการที่ได้รู้จักเขาได้แบบ ได้มีกันและกันนะอาจารย์มองนั้นเลยเนี่ยภาพแห่งความสุขนะโอ้โห สุขจริงๆดูดิ นะ สุขมากๆนี่คือตัวคุณแหละอาจารย์ถึงบอกว่าคุณก็มั่นใจว่าเขาคือคนที่ใช่ นะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรมา ขวางกั้นอะไรก็ตามคุณไม่มีวันเปลี่ยนใจจริงๆคุณจะมีความสุขด้วยกันค่ะไพ่ขึ้นแบบนั้นเลยถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นได้แต่มันจะต้องเกิดขึ้นความจริงความสำเร็จความสมหวังจะต้องเกิดขึ้นและเหมือนคุณเองก็แค่กังวลนิดหน่อยนะคะแล้วคุณก็ยังโฟกัสกับการงานการเงินการหารายได้ยังมีความสุขยังมี passion ในเรื่องของการทำมาหากินนะคุณก็ไม่ได้แปลว่า ห่างกันแล้วคุณจะถึงขั้นแบบท้อแท้ในชีวิตหรืออะไรไม่นะคุณก็เป็นคนที่มีเป้าหมายของตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร อินกับความรักอะไร จนทำให้ตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองไม่ใช่นะไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ อ่ะโอเคขอ My Love เป็นไพ่ที่จะบอกข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณก็แล้วกันนะคะ ไพ่บอกว่าไง บางครั้งเขาก็เหมือน ยังแบบ รู้สึกเหมือน หลงทางอะไรบางสิ่งบางอย่างไพ่บอกหลงทางนะคะ น่าจะเหมือนกับไม่เข้าใจกับตัวเองบางเรื่องในเรื่องของ การที่จะนำพาชีวิตคุณไปสู่เป้าหมายที่เขาต้องการแบบไหนคือเขายังทำมันยังไม่ได้สำเร็จดีนั่นแหละค่ะความหมายแต่เขาก็พร้อมที่จะ protect นะคะคุณอยู่เสมอปกป้องดูแลคุณแม้ว่าบางครั้งเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะทำได้ดีพอ ไหมอะไรประมาณนั้นนะคะ นะคะเพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณต้องเจ็บปวดในเรื่องของ ความทุกข์ความอะไรที่เขาอาจจะเป็นฝ่าย จะทำให้คุณไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้เต็มที่ ในสิ่งที่ตัวเองอยากมีอยากเป็นอยากให้คนรักเนี่ยเขาคนนี้นะเขาก็จะรู้สึกไม่สบายใจทันทีนะคะเขากำลังพยายามที่จะคิดทบทวนหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เทียนน่ะถูกจุดละแสงสว่างนี่แหละเขาจะให้ความรักให้ความอบอุ่น กับคุณให้ได้มากที่สุดนะคะที่คนหนึ่งจะทำได้จริงๆเขาก็ถ้าอยู่ไกลกันเขาจะแอบส่องแอบมองคุณเนี่ยนะอยู่เป็นประจำเลยนะเพราะเขาบอกเลยว่า คุณน่ะ ถึงแม้บางครั้งอ่ะเขาหลงทางหรือไม่เห็นอะไรก็ตามแต่คุณจะเป็นกำลังใจเหมือนเป็นแสงสว่างในชีวิตเขาที่จะทำให้เขาอ่ะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วสร้างตัวตนตัวเองให้สำเร็จเพื่อที่จะ ได้ครองรักแล้วก็ได้ดูแลปกป้องคุณอะไรประมาณได้อยู่เคียงข้างคุณนี่คือสิ่งที่ คนนี้เขาอยากจะบอกนะ อ่ะโอเคเราดูจากไพ่คำแนะนำของไพ่แฟนซีนะคะ ไพ่ชุดแฟนซีพาเนตนะคะบอกว่ายังไง ไพ่บอกว่าพิชิต หมายเลข5นะ5ดาบนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเนี่ยคุณจะเคลียร์และจัดการมันได้คุณต้องมั่นใจไพ่จะบอกงั้นไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้หรอก นะคะเจ้าชายถือดาบเนาะความสำเร็จจะเกิดขึ้นเพราะความมั่นใจของคุณ นะแล้วก็อีกใบฮะโอ้โหไพ่สวยงามมาก นะคะไพ่บอกว่าสัมพันธ์ relationship นะคะหมายเลข6นะคะ lover นะในที่สุดคุณจะพิชิตใจ ของเขาได้ต่างคนต่างรักกันได้ครองรักได้มีความสุขนั่นเองนะคะโอเคเราต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดชาวพิจิกนะคะ พลังงานไพ่7เหรียญนะคะน่าจะอยู่ในช่วง เรื่องของ งานเรื่องของ ความรักก็ได้นะเพราะมี9ถ้วยอยู่นะคะเพราะฉะนั้น7เหรียญเนี่ย มันเหมือนการทำอะไรลงไปเขาเรียกว่าหว่านพืชย่อมหวังผลนะคนโสดก็มองเลยว่าตัวเองจะพยายามที่จะทำอะไรก็ตามให้มันได้ รับในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปถ้าความรักเนี่ยคุณก็มองเลยว่าถ้าคุณ ชอบใครคนนั้นก็ต้องเหมือนกับชอบคุณด้วยไม่ใช่คุณพยายามแล้วมันมองไม่มีอนาคตคุณก็ไม่น่าที่จะ อยากได้สิ่งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ไพ่10เหรียญ5ไม้นะคะ คุณยังวุ่นวายกับเรื่องของ งานเรื่องของการพัฒนาตัวเองอยู่แล้วก็ อาจารย์มองว่าคุณสำเร็จได้มากๆในเรื่องฐานะความเป็นอยู่เลยนะคนโสด แต่นั่นแหละด้วยความขยันของคุณน่ะหมายเลข7เนี่ยแล้วหมายเลข10ด้วยมันเป็นกำลังของดาวเสาร์นะ ขยันมากแล้วก็เป็นเสาที่เป็นเงินซะด้วยเพราะฉะนั้นคนโสดก็น่าจะเหมือนกำลังแบบวุ่นวายการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ย มั่งคั่งร่ำรวยหรือมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมากๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเนี่ยน่าจะเข้ามาแบบ เป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณจะนึกถึงด้วยซ้ำอาจารย์มองงั้นนะคะคนโสดนะ และยังไงอีกมีใครเข้ามาแล้วทำให้คุณหันกลับมามองได้ไหมเนี่ย โอ้ใช่เลยนี่ไงได้พูดได้คุยแล้ว นะคะคุณต้องเจอใครสักคนที่ทำให้คุณแบบ ทึ่ง ทึ่งแล้ว หยุดกึกได้อะประมาณนั้นเกิดขึ้นนะ เขาคนนั้นจะโดนใจความมีบุคลิกที่ดูภาวะของความเป็น ผู้นำความฉลาดไม่ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูลมตุลกุมมิถุนดินพฤษภกันมังกรก็ได้นะคนคนนี้จะทำให้คุณประหลาดใจมากมากๆอ่ะคือเซอร์ไพรส์อ่ะ นะคะ Tower ว่าเอ้ยมี คนแบบนี้ที่เราคิดว่าเหมือน มันไม่น่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะไม่น่าจะมีคนแบบที่เป็น คนในอุดมคตินะอาจารย์มองงั้นนะ คือมองอุดมคติก็คือไพ่เก้าถ้วยกับราชินีดาบเนี่ยแหละอาจารย์มองว่า ท่านมีสเปค มีคนที่วาดฝันไว้อะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วคุณก็เจอ แล้วคุณก็เจอแล้วยังไงอีกนะคะ เจอแล้วยังไง แล้วคุณจะเปิดใจไหมเด็กถือดาบ8ถ้วยโอ้มันก็ไม่ง่ายๆนะ7ดาบ นะคะคนโสดนะเพราะคนที่เข้ามาก็อาจจะยัง โอ้ อาจจะยังมีอะไรที่คาราคาซังโอ้แบบนี้อาจารย์ว่ายากแล้วเพราะคุณก็วางสเปคของคุณไว้เยอะถึงแม้ว่าคุณจะชอบแต่คุณจะไม่ อยู่ในสภาพที่เป็นตัวสำรองของใครนี้ไม่เด็ดขาดเลยดูแล้วนะ และขอให้สรุปค่ะคนโสด และยังไง หรืออ๋อมีช้อยอื่นอีกราคา1ดาบเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันจะมีคนหนึ่งเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ชัดเจนได้นะคะถึงแม้คุณจะปลื้มคุณชอบแต่คุณก็ไม่ต้องการใครที่ยังเป็นประเด็นปัญหาโอเคคุณจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ1ดาบคือสิ่งใหม่ๆ7ไม้ นะคะถ้าคุณยังไม่ได้ไป ยึดติดหรืออะไรกับใครถ้าคุณยังแสวงหา สิ่งใหม่ๆให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้ในการทำมาหากิน แสวงหาความเติบโตก้าวหน้าให้ตัวเองคุณก็จะเจอผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นเข้ามาที่แบบ เป็นคู่ ฟ้าลิขิตมาก็ได้อย่างนั้นน่ะเขาอาจจะเป็นชาวราศีกันชาวราศีสิงห์อะไรประมาณนั้นเข้ามาแล้วโดนใจมากๆได้ สเต็งภาพผู้หญิงกับสิงโต อาจารย์มองจะได้คบได้คุยนะคะ คนโสดก็ประมาณนี้นะ โอเค ขอไพ่สรุปจาก Oracle ชุดจุดเทียนให้คนโสดนะ โอ้เนี่ยเป็นครอบครัวได้ค่ะไพ่ Family ขึ้นเลย โอ้โห โอ้โห สามใบพอเลย สวยงาม สวยงามอร่ามตาเลยนะคะ คุณจะเจอคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่พรหมลิขิตที่จะเป็นคู่รัก มั่นหมายแต่งงานเขาจะบอกรักคุณนะ เริ่มต้นได้เลยค่ะ คนโสด โอ้โชคดีมากๆ โอเคค่ะ ขออวยพรนะคนโสดคนมีคู่ท่านผู้ชมทุกท่าน สมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ